อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ค่ะพบกับมุอัลลิมะห์อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้มุอัลลิมะห์จะพาพวกเรา มาเรียนรู้ใบงานในสาระภาษาไทยกันนะคะ ค่ะสำหรับใบงานที่สองนี้เนี่ยเราจะยังอยู่ในเรื่องของการ ประสมคำนั่นเองนะคะ คำสั่งก็คือให้นักเรียนประสมคำแล้วระบายสีภาพพร้อมเขียนพยัญชนะที่กำหนด เอาละค่ะเด็กๆใบงานหน้านี้ก็เหมือนกับ ของ2 สัปดาห์ที่แล้วนะคะ การประสมคำนะคะแต่ว่าประสมคำในวันนี้เป็นสระอะไรคะ เด็กๆว่าตามมุอัลลิมะห์ค่ะสระอี สระอี มุอัลลิมะห์จะชี้สระอีให้ดูนะคะนี่สระอีอยู่ตรงนี้ สระอี สระอีที่เป็นขีดขีดนี่ค่ะลูก ที่อยู่ในวงกลมนี้คือสระอี ทีนี้ให้หนูทำยังไงคะหนูก็ทำการดูรูปภาพ รูปภาพที่อยู่ตรงไหนคะภาพที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้นั่นเอง นี่ภาพอะไรคะที่หนูเห็น เดี๋ยวมุอัลลิมะห์จะยกตัวอย่างให้ดูนะคะเป็นภาพมอม้าเป็นภาพมอม้านั่นเองแล้วหนูต้องทำยังไงคะ หนูก็มาเขียนมอม้าตรงไหนลูกในช่องนี้ เขียนมอม้าเสร็จแล้วเขียนสระอะไรคะ เขียนสระอีด้านบนนะคะก็คือมออีมี มออีมี ต่อไป ภาพที่สอง นั่นก็คือภาพนี้เป็นภาพอะไรคะ เป็นภาพดอเด็กนั่นเองหนูก็ทำเหมือนเดิมเลยหนูก็มาเขียน ในช่องด้านหลังตรงนี้นะคะในช่องด้านหลังตรงนี้หนูก็เขียนตัวดอเด็กแล้วก็เขียนสระอีลงไปด้านบนเลยนะคะ ต่อไปภาพ ที่สามเป็นภาพอะไรคะ ฝอฝา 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 แล้วก็ผสมกับสระอะไรคะสระอี ฝออีฝี หนูก็เขียนในช่องนะคะด้านหลังเหมือนเดิมเลยนะคะต่อไปภาพที่เห็นด้านหน้าเป็นภาพอะไรคะ ปอปลานั่นเองหนูก็เขียนเหมือนเดิมเขียนปอปลากับ สระอะไรคะกับสระอีด้านบนนะคะต่อไป ภาพนี้เป็นภาพอะไรคะ เป็นภาพบอใบไม้ หนูก็เขียนบอใบไม้กับสระอีลงไปในช่องเหมือนเดิมนะคะ ต่อไป ภาพนี้เป็นภาพอะไรคะ นอ นอหนู นอหนู หนูก็เขียนนอ ตัวนอในช่อง แล้วก็เขียนสระอะไรคะ สระอีนั่นเอง เพราะว่าเราเนี่ยจะผสมคำกับสระอีนะคะ ต่อไปภาพสุดท้ายคือภาพนี้ เอ๊ะ เป็นภาพอะไรคะเด็กๆ เป็นภาพทออะไรคะ ทอทหาร หนูก็เขียนตัวทอลงไปในช่องด้านหลัง แล้วก็ผสมกับสระอะไรคะ สระอีนั่นเองนะคะ ต่อไป ช่องหลังสุดตรงนี้ ช่องหลังสุดตรงนี้เป็นพยัญชนะที่กำหนดก็คือตัวอะไรคะ ตัวนอเนน ด้านบนนี้เป็นตัวนอเนน หนูก็เขียนลงในช่องเลยนะคะ ต่อไป ด้านล่างตรงนี้เป็นชออะไรคะ ชอเชอ หนูก็เขียนคำ เขียนอักษร ตามอักษรตัวอย่างลงในช่องนั่นเองนะคะ เอาละค่ะเด็กๆ เมื่อหนูเขียนเสร็จแล้วให้หนูระบายสีภาพนะคะ แล้วก็อย่าลืมถ่ายรูปส่งมุอัลลิมะห์นะคะ ต่อไปมุอัลลิมะห์จะพาพวกเรานะคะ เอาละค่ะ เมื่อเราผสมคำเสร็จแล้ว ใบงานหน้านี้หนูทำเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งมามุอัลลิมะห์นะคะ ต่อไปมุอัลลิมะห์จะไปสอนพวกเราในเรื่องของการฝึกอ่านกันนะคะ ไปดูกันค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ ฝึกออกเสียงกันต่อนะคะ เมื่อเราเนี่ยเปิดใบงานที่ 5 มานะคะ ก็จะเป็นเหมือนมุอัลลิมะห์เลย จะมีเป็นภาพพยัญชนะอะไรคะ ดูให้ดีๆนะคะ เด็กๆคะใบงานหน้านี้เนี่ยเขาให้นักเรียนฝึกอ่านพยัญชนะเสียงต้น พร้อมเขียนคำให้ตรงกับภาพนั่นเอง แล้วก็ระบายสีภาพนะคะ เสียงต้นเนี่ย เสียงต้นคือเสียงตัวพยัญชนะตัวอะไรคะ หนูดูนะ ดูที่มุอัลลิมะห์ชี้ แล้วก็ว่าตามมุอัลลิมะห์ด้วยค่ะ ดอ ดอ ดอเด็ก เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่า ตัวดอเนี่ย ตัวดอเด็กเนี่ย มีตัวดออะไรบ้าง ที่ออกเสียงเหมือนดอเด็ก มีดอดินสอ มีดอดินสอ ดอดินสอ ดอเด็ก ดอดอกไม้ ดอดาว ดอดาบ แล้วก็สุดท้าย ดอดวงอาทิตย์ เอาละค่ะเด็กๆ ดอดินสอ ดอเด็ก ดอดอกไม้ ดอดาว ดอดาบ แล้วก็ดอดวงอาทิตย์ มุอัลลิมะห์จะไม่ชี้ภาพแล้วนะคะ ให้หนูไปหาภาพ แล้วก็เขียนคำในช่องให้ตรงกับภาพนั่นเองนะคะ และมุอัลลิมะห์จะดูว่าหนูเนี่ยตั้งใจฟังมุอัลลิมะห์ไหมนะคะ เสร็จแล้วเมื่อหนูเขียนคำให้ตรงกับภาพแล้ว ให้หนูถ่ายรูป แล้วก็ส่งมาอย่างไลน์มุอัลลิมะห์นะคะ ดอดาวอยู่ตรงไหน ดอดาบอยู่ตรงไหน ดอดอกไม้อยู่ตรงไหนคะ ดอเด็ก ดอดินสอ แล้วก็ดอดวงอาทิตย์ เอ๊ะ มุอัลลิมะห์นะ มุอัลลิมะห์คิดว่านะ ถ้าหนูตั้งใจดูหนูทำได้แน่ๆ นะคะ ค่ะ เดี๋ยวลองดูกันนะคะ สำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ค่ะ พบกับมุอัลลิมะห์ได้ใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย